สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท KPM Packaging ศูนย์ซ่อมและจำหน่ายเครื่องซีลสูญญากาศนะครับ ก็มีลูกค้าสอบถามเรามามากมายเลยว่าตัวเครื่องซีลสูญญากาศเนี่ย ถ้าแปลงระบบจากระบบแผงวงจรเป็นระบบ timer มันดียังไง ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวระบบของแผงวงจรก่อนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องซีลสูญญากาศที่นำเข้ามาส่วนใหญ่ เรียกว่าแทบทั้งหมดเลยจะเป็นระบบของแผงวงจรทั้งนั้นเลย โดยตัวเจ้าแผงวงจรตัวเนี้ยจะมีหน้าที่ในการควบคุมในส่วนของไม่ว่าจะเป็นส่วนปั๊ม หรือว่าส่วนของระบบควบคุมความร้อน หรือว่าระบบส่วนของตัว cooling ซึ่งถ้าเกิดมีระบบตัวไหนเสียสักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแผงวงจรใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งตัวแผงวงจรเนี่ยอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนทีอะเคสใหญ่เลยมีราคาที่สูงมาก เพราะว่าตัวแผงวงจรอะก็ต้องนำเข้ามาเหมือนกัน ใช่ และคือโดยเฉพาะตัวของตัวเครื่องซีลสูญญากาศที่ใช้มานานๆแล้วเนี่ยตัวของแผงวงจรก็ยิ่งหายากขึ้นไปใหญ่เลย ครับผมเราจึงขอแนะนำในตัวส่วนของระบบ timer ก็คือตัวนี้เลย ใช่ครับตัวนี้ระบบ timer ดียังไงแล้วทำมาเพื่ออะไร ตัวระบบ timer เนี่ยทำมาเพื่อแก้ไขระบบตัวของ แผงวงจรกับปัญหาตัวนี้เลย เพราะว่าถ้าระบบแผงวงจรเนี่ยจะควบคุมทีเดียวทั้งหมดทุกตัว แต่ระบบ timer ของเราเนี่ยจะควบคุมแยกเป็นทีละตัวทีละตัวทีละตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีตัวไหนเสียไปตัวหนึ่งเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแยกเฉพาะแค่ตัวนั้นได้เลย ผมยกเคสตัวอย่างเป็นสมมุติเป็นระบบตัวควบคุมความร้อนเสียแล้วกันครับเราก็สามารถเปลี่ยนแค่ตัวระบบควบคุมความร้อนได้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งแผงวงจรใหม่ ใช่ครับ และคือที่สำคัญเลยเนี่ยตัวหลังจากแปลงเป็นระบบ timer แล้วอ่ะเราสามารถหาซื้อพวกอะไหล่พวกนี้ได้ง่ายๆ เพียงไม่จะเป็นในส่วนของร้านค้าของที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าใกล้ๆบ้านที่สำคัญคือมันมีราคาถูกมากเลยครับ แล้วก็ข้อสำคัญเลยเนี่ยคือ มันสามารถเปลี่ยนเองได้ ไม่ต้องเรียกช่างให้แบบเสียเงินและเสียเวลาเพิ่มขึ้นเลย ใช่ทำให้แบบตัวงานไม่สะดุดและประหยัดเวลาประหยัดเงินไปได้อีก ครับ ก็ขอบคุณมากครับ